นี่คือเกมที่จะให้เรารับบทเป็นเจ้าของบ้านที่ต้องทำความสะอาดบ้านหลังจากที่จัดงานปาร์ตี้เสร็จแล้ว แต่ก็ดันมีไอ้เพื่อนบางคนเล่นพิเรนมาทำพิธีบูชาซาตานในบ้านของเราซะอย่างนั้นทำให้ระหว่างที่เรากำลังทำความสะอาดอยู่ก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นมากมาย เอ๊ะหรือว่าเพื่อนเราจะอัญเชิญซาตานก็ได้สำเร็จจริงๆ เหตุการณ์จะน่ากลัวแค่ไหนและจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันได้เลยจ้า โอ้ยจัดงานปาร์ตี้อะไรอ่ะโอ้โหเริ่มเกมมาก็เอาเลยเหรอ <laughs> ก็เลยจะบอกว่าเนื้อเรื่องมันประมาณว่าเราแบบจัดงานปาร์ตี้นะครับแล้วก็ต้องมาทำความสะอาด โอ้โหยังไม่ทันพูดเปิดคลิปก็เจอเลยเหรอ <laughs> เอาเรื่องนะเนี่ยเอาเก็บ เดี๋ยวนะ ถามจริงว่าเราต้อง โอ้โหต้องหยิบทีละขวดเหรอ โอ้ย คือเนื้อเรื่องก่อนเข้าเกมเมื่อตะกี้นี้ครับมันมีให้อ่านนิดนึงประมาณว่า เราจัดงานปาร์ตี้นะครับแต่ว่าเหมือนกับ เด็กๆเล่นกันน่ะแบบว่าไปทำพิธีอัญเชิญสัตว์ประหลาดอะไรประมาณนี้นะครับแต่ดูเหมือนว่าไอสัตว์ประหลาดที่เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันจะถูกอัญเชิญมาจริงๆอะไรประมาณนี้นะครับผม มาเดี๋ยวจะตีด้วยไม้ม็อบให้หน้ายู่ไปเลย อันแน่ เสียงอะไรตึงตังตึงตังตึงตัง โอเคครับขวดสุดท้ายแล้ว เอ้ยไม่มีใครช่วยเก็บเลยเอาแล้วที่เราโยนมามันหายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ เราต้องไปกี่ห้องเนี่ยโอ้โหหลายห้องจัด โอ้โห ขี้ไม่ราด โอ้ ยีสกปรกมาก แล้วน้ำโอ้โหแหวะ <laughs> ขี้ โอเคอ๋อเราไม่ต้องเดินไกลนะครับเราทิ้งตรงนี้ได้เลย ก็ดีนะ อะไรวะเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะเมื่อกี้นี้ โอเค อันสุดท้ายนะครับ หมดแล้ว เคลียร์อีกห้องหนึ่ง ห้องต่อมา ห้องนี้ล็อกอยู่นะครับ โอ้ ห้องโถงเลย โอ้เยอะจัด เอาเช็ดก่อนเช็ดก่อน เฮ้ย ใครเคาะ ใครเคาะบ้านครับ คือมันหยิบทีเดียวไม่ได้ด้วยนะ แบบว่าต้องมาหยิบทีละชิ้นทีละชิ้น โอ้ย อุ้ยตกใจตกใจเงาไม้ม็อบ บ้าเอ้ย อ้าวหน้าแดงมาเลยเขินแล้วครับใครอะโอ้โหเกมนี้ทำได้สุดยอดเหมือนเดิมเลย <laughs> อุ้ยขนลุกเลยขนลุกสู้เลยเมื่อกี้นี้ ดูเหมือนว่าผมจะต้องกรีดจนเสียงแหบอีกแล้วล่ะสินะ ทั้งที่ตัวเองไม่ชอบเล่นเกมผีแท้ๆทำไมยังสรรหามาเล่นอีกกันเนี่ยตัวฉัน เอาอีกแล้ว มันเคาะอีกแล้ว อ่ะใส่ไป ปิดประตูได้ไหมเออปิดไว้นะ ออกจากบ้านได้ไหม โอ้โหมันยังเป็นบ้านเราก็ใหญ่เหลือเกินนะเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ย อะไรอะทำไมดนตรีมันเล้าอะ ทำไมดนตรีมันเล้าอะ เอาหลังชิดกำแพงก่อนเดี๋ยว อะไรวะ เฮ้ยอะไรอะ เสียงอะไรอะ อะไรมาแห่แห่อยู่ข้างหู โอเคชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับห้องนี้ เทลงไปเลยเรียบร้อย เคลียร์หรือยังโอเคเคลียร์นะครับห้องครัวห้องตรงนี้ ห้องต่อไป <laughs> อู้ยใหญ่จัดมาเต็มห้องเลยโหมันโหเกมนี้ สงสัยเกมนี้มีแต่ jump scare นะครับ โหใครหัวใจวายตอนนี้ใครร่วงตกเก้าอี้เมื่อกี้นี้นะครับหยิบเก้าอี้ลุกขึ้นมาก่อนนะครับผม <laughs> โอ้กระตุกกระตุกกระตุกเลย นี่ผมถือกุญแจอะไรมาเนี่ย อ้าวอยู่ๆก็ได้กุญแจอะไรมาก็ไม่รู้ครับ Office key ห้องออฟฟิศโอเคเดี๋ยวค่อยไปเปิด อุ้ยเอ๊ะ ผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วว่า <laughs> เกมที่มีแต่ jump scare แบบนี้โอ้ย โอเคชิ้นสุดท้ายแล้ว เฮ้ยนี่เราจะต้องโดนหลอกทุกห้องเลยหรือเปล่าเนี่ย และห้องคือเยอะจัดเลยอะ ห้องโคตรเยอะเลยนะอุ้ยไม่เยอะนี่เหลือแค่3ห้องเอง โอเคสบายแล้วไปแล้วได้กุญแจนะครับไขห้องออฟฟิศ ไม่ใช่ห้องนี้อ่ะต้องไปห้องออฟฟิศก่อน โอ้โหระหว่างทางกลับเลยต้องโดนแน่เลย เอาไม้ฟาดนะ ถ้ามีอะไรโผล่มา อย่านะ เฮ้ยห้องนี้เปิดได้ อุ้ยกินอะไรกันเนี่ยน้ำดำเข้าไปจะเจออะไรไหมเอ้ยอึ๊บ โอเคไม่มีอะไร จริงเหรอ ปิดประตูก่อนนะเดี๋ยวเผื่อมีอะไรวิ่งผ่านประตูเช็ดแล้วนะ จะเช็ดแล้วนะ โอเคมีถังขยะอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ไกลไม่ไกล เอาได้กุญแจอะไรมาอีกก็ไม่รู้นะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยไปไข <laughs> เอากรูด I am Groot โอ้โหพี่เล่นแบบทะลุบ้านมาเลยเหรอ โหแล้วมาแบบอย่างเนียนอย่างเงียบเลย <laughs> อุ้ยขนลุกเลย โอเคค่อยๆใส่ไปนะครับ ชิ้นสุดท้าย น่าจะไม่มีอะไรแล้วห้องนี้โอเคหมดแล้วนะ โอเคหมดแล้วเปิดประตูไปจะเจออะไรไหมอย่านะตีนะ อันแน่ผมไม่กลัวพี่แล้วมาตีนะตีนะ หายแหม เก่งจริงๆเลยนะหลบๆซ่อนๆเนี่ยบอกเลย โผล่หน้ามันจะฟาดด้วยไม้ม็อบ เคาะอีกแล้ว ไม่ใช่ห้องนี้เหรอ ไม่ใช่ห้องนี้แฮะ หรือห้องนู้น ห้องนี้หรือเปล่า ไม่ใช่เว้ย นี่ โอ้โหแล้วดูมันทำมุมเลยแบบถ้ามีอะไรโผล่มานี่โคตรน่ากลัวเลยอะ เหลือห้องเดียวแล้ว ก็คือห้องนี้นี่แหละ ไขแล้วนะ โอ้วอ้าวมาไหน ไม่กล้าเหรอ กลัวไม้ม็อบอะดิ ปิดประตูก่อนนะอุ้ยแต่ห้องนี้มันกว้างจังเลยอะ ทำ <laughs> ไมห้องนี้มันโคตรกว้างเลยวะ เสียงอะไรคือ เหมือนมีใครแบบว่าคำรามอยู่นะครับ ได้ยินปะ ห้องแบบนี้นี่คือแบบ ห้องใหญ่มากอะ มันต้องทำอะไรสักอย่างกับเราแน่เลยในห้องเนี้ย อ่ะ เราก็มีหน้าที่เก็บนะครับ เนี่ยหน้าต่างเปิดโอ้อะไรวะเมาส์ เนี่ยหน้าต่างเปิดไว้แบบนี้นะครับ โดนแน่ๆเลย ว่าแต่ตัวละครเรานี่คือแบบไม่ตกใจไม่ดุ้งเลยนะครับ นิ่งมาก ไม่ส่งเสียงร้องแม้แต่นิดเดียว สองชิ้นสุดท้ายใส่เข้าไป ใส่ อะไรวะ โหวิทยุดัง หนวกหูปิดดิ เสร็จแล้วอะ เราต้องเปิดประตูไปเหรอ ห้องนี้โดนแน่เลยเฮ้ย นี่ไง มันมีกลุ่มเพื่อนเรามาเล่นแผลงๆนะครับ โอ้โหแล้วก็เช็ดหน้าตาเฉยเลย <laughs> เช็ดอย่างนี้เลยเหรออุ้ยมา ตีนะตีนะ ให้หนีหรือเปล่า อุ้ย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  อะไรอะ อยากได้อะไรก็มาคุยกันดี อ้าว ปิดประตู คือตอนนี้ objective เราหมดแล้วนะครับ ทำอะไรไม่ได้นอกจากเดินไปหามันอย่างนั้นเลย เอาหาก็ได้อะโดนแน่เลย Thank you but you need your soul ขอบคุณนะ แต่ว่าฉันต้องการวิญญาณของแก เอาไปเลยวิญญาณ นี่ไงตีหน้า ตีหน้า ตีหน้า อ้าว ค้างไปแล้ว อะไรวะ เออ งั้นพี่แกอยู่ในนี้ไปก่อนก็แล้วกัน อุ๊ย อะไรเนี่ย เอ้าเรายังเก็บไม่หมดเหรอ <laughs> เหลือชิ้นหนึ่ง ว้าว โอ้โห เดินออกมาอย่างนี้เลยเหรอ ปิดประตูนะ ผมว่ามันโง่ครับ มันเปิดประตูมันไม่เป็นหรอก มันน่าจะเปิดประตูไม่เป็นนะครับ มันเป็นแค่ซาตาน โอ้โห ไม่เปิดประตูแต่ถีบประตู โอ้โห พี่ชาย ผมไปด้วยดิ โอ้โอ้โอ้ ประตูเปิดแล้วนะครับ ออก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  <laughs> ออกจากบ้านเลย ดีนะมันวิ่งช้า โอ้ ผมก็นึกว่า แหมนิดหน่อยก็เอานะแหมนี่ โอเคเราจบ success นะครับ แหมเหมือนเกมยังทำไม่เสร็จนะ jump scare ตอนจบตอนออกจากบ้านเมื่อกี้ก็โผล่มาทีหลัง <laughs> เฮ้ยมันอยู่เอาจบเกมซะแล้ว โอเคก็สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายเฮ้ย